พอใช้ป่ะ
ฝาแข็ง
สันนูนใช่
ใช้แผ่นหนา
ใช้แผ่นหนาเหรอคะ
สองตัวไม่พอกดสี่
แบบคู่ยังไม่พอใช้เลยอะ ต้องใช้สองคู่อะ โอเค สนใจสินค้าสั่งได้นะคะ มีพร้อมส่ง การันตีใช้งานเอง